O organic, B benevolence, E eagerness, C compliance, compliance.
เมื่อชีวิตจะเดินทางไกล คิดจะทำอะไรดีๆ ก็จำเป็นต้องมีจุดหมายหัวใจสำคัญ เกียรติยศของสพท ใช้เวลาสั่งสมมานาน อุดมการณ์คือสิ่งที่ฉันยึดมั่นไว้ในใจ จะมีชีวิต
สวัสดีค่ะ ดิฉัน พรสุดาพุกประเสริฐ งานประชาสัมพันธ์ กลุ่มอำนวยการ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขตสาม ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเที่ยงจันทร์สุพรรณสาม ซึ่งจะได้นำเสนอเนื้อหาสาระ ความรู้ ตลอดจนการขับเคลื่อนนโยบายสู่การปฏิบัติ ของท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขตสาม ท่านดอกเตอร์อำนาจเหลือน้อย วันนี้เรามีสิ่งดีๆที่จะมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมกัน จะมีอะไรกันบ้างนั้น เรามารับชมกันได้เลยค่ะ
นิเป็นนักเรียนต่างจังหวัดทางภาคอีสานที่เข้ามาเรียนในกรุงเทพเพราะมีแม่ทำงานอยู่ที่นี่
พวกเธอ ช่วงปิดเทอมนี้เราไปเที่ยวบ้านใครกันดี
เราไปเที่ยวบ้านพีที่สุพรรณกันไหม
ได้สิ ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูเก็บเกี่ยวข้าว บรรยากาศกำลังดีเลย และพ่อเราก็ทำอาหารอร่อยที่หนึ่งเลย
ได้สิ โอเคเลย
ลูกภูวันนี้ให้แม่พาไปไหนล่ะคะ
นี่จะให้แม่พาไปเที่ยวที่บ้านเพื่อนที่จังหวัดสุพรรณครับ แวะรับเพื่อนที่ท่ารถด้วยนะครับ
ได้ค่ะลูก
แม่ครับ ทำแล้วครับ
อ๋อข้างหน้าใช่ไหมคะลูก
ใช่ครับ
เย้ แม่ภูมาแล้ว แม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะไปเที่ยวบ้านทีที่จังหวัดสุพรรณกันใช่ไหม
ใช่ใช่
ไปกันเลย แม่ครับ จี พี เอส บอก คือก็ให้เลี้ยวขวาครับแม่
ได้เลยค่ะ
เย้ถึงบ้านทีแล้ว
แม่ครับสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีสวัสดีลูกสวัสดีสวัสดี อ่าสวัสดีลูกๆทุกคนนะสวัสดีสวัสดี อ่า ได้เลยเชิญเชิญเข้าบ้านเราเลยลูกมามาเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้พ่อมีทำอะไรให้กินอร่อยอร่อยกันไป
เอ๊ะวันนี้พ่อที่ทำอะไรให้กินกันนะทำไมหอมจัง
ไปเราไปดูกันไหม
ไปสิไปสิ
ว้าวกลิ่นหอมจังเลย
วันนี้คุณพ่อทำอะไรให้พวกเรากินเหรอครับ
อ๋อวันนี้เหรอวันนี้คุณพ่อจะทำเมนูพิเศษให้พวกหนูกินลูก ก็เรียกว่าปลาดุกย่างสะเดาน้ำปลาหวาน นะเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วง เกี่ยวข้าวใหม่ลูกเขาเรียกช่วงข้าวใหม่ปลามัน ปลาดุกของเราเนี่ยมันก็จะหอมอร่อยข้าวก็เหมือนกัน ก็จะหอมอร่อย อ่าพวกเราเคยกินไหมคะ
ไม่เคยค่ะ เคยได้ยินแต่ชื่อ
ปลาดุกสะเดาน้ำปลาหวานบ้านเรานี่ดีที่สุดแล้ว ของดีเมืองเหนือเลย
วันนี้เราก็มีอาหารอีสานมาให้พวกเธอชิมเหมือนกันนะ
อะไรเหรอ
วันนี้แม่เราจะมาตำส้มตำให้กิน
ถ้างั้นพวกเราไปกินกันเลยนะ
อีแม่อีแม่ มือนี่ตำบักหุงไข่หมูคอยกินเด้อจ้ะ ได้จ้ะลูก
เดี๋ยวแม่ตำให้
กินให้อร่อยเลยนะลูก
ไปตำบักฮงแซ่บ
อันนี้ปลาดุกย่างสะเดาน้ำปลาหวาน
ๆหวานนะลูกกินกัน
ให้ แซ่บๆเลยเด้อวันนี้กินให้อร่อยเลยนะ
โหวันนี้ปลาดุกย่างสะเดาน้ำปลาหวานบ้านทีอร่อยมากๆเลย
ส้มตำบ้านเธอก็อร่อยเหมือนกัน
ใช่ใช่อร่อยทั้งสองเลย
สวัสดีลูกสวัสดีสวัสดีอ้าวกลับมาเที่ยวกันใหม่นะ อ่ามากินของอร่อยอร่อยกันใหม่นะครับ โชคดีนะโชคดีนะบ๊ายบาย
C compliance, compliance.